สวัสดีค่ะ มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้บีไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนเนาะ แต่วันนี้จะมารีวิวกระเป๋าตัวหนึ่ง ซึ่งบีเพิ่งมีโอกาสได้ใช้ตัวนี้เนาะ เพราะว่าชอบรุ่นนี้มานานแล้ว แล้วก็ได้เพิ่งซื้อมานะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ในช่องบอบีด้านล่างนี้เลย เดี๋ยวบีฝากลิงก์ไว้ให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ากระเป๋าที่ บีใช้รุ่นนี้ที่ชอบเป็นรุ่นอะไร เป็นตัวนี้เลยของ Marc Jacobs นะคะ นี่เลย แพคเกจจิ้งเขาก็จะเป็นถุงสีขาวแบบนี้เลยเรียบๆนะคะ แต่เรามาดูด้านในนะคะ ด้านใน ถุงของเขา ก็จะเป็นถุงสีขาวเรียบๆแบบนี้เหมือนกัน Marc Jacobs มีหูรูดสีดำนะคะ ดูเรียบๆง่ายๆ ส่วนข้างในก็จะมี อันนี้จริงๆเขาจะมีซอง กันรอยมาด้วย แต่พอดีบีแกะออกไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทรงของเขา ตัวนี้ชื่อรุ่นตามด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ไซส์บีแจ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงยอดฮิตเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นสีใหม่นะคะของทางช็อป ตัวนี้ไปซื้อที่ช็อปเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เป็นสีน่ารักมาก สามารถเข้ากับได้ทุกชุดเลยนะคะ อันนี้เขาก็จะมีป้ายแท็กราคาเนาะ ข้างในก็อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์โลโก้ของเขานะคะ แล้วก็มีซิปตรงนี้ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง สายตัวนี้เราสามารถปรับได้นะคะ ตามเราชอบเลย แล้วก็เขาก็จะมีเป็นแบรนด์อยู่ตรงสายด้วยนะคะ โอเค เสียงจะแปลกนิดนึงเนื่องจาก ป่วยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูช่องข้างในกันเนาะ อันนี้ช่องหน้าเป็นนี้นะคะ ใส่ของได้เยอะอยู่นะ แล้วก็ข้างหลังเขาจะมีตัวนี้ให้นะคะ ก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างหลังเขาก็จะมีช่องเล็กๆไว้ใส่พวกบัตรได้นะคะ ที่ชอบรุ่นนี้ไซส์นี้เนื่องจากเป็นไซส์ยอดฮิตเนาะ แล้วก็ซึ่งเราเป็นคนตัวเล็กอะค่ะ เราก็เลยต้องการหากระเป๋าที่มัน match กับตัวเรา แล้วก็แบบเล็กกระทัดรัด แล้วก็สามารถจุของได้พอสมควรนะคะ ก็เลยชอบเป็นรุ่นนี้แบรนด์นี้เนาะ ยังไงถ้าเพื่อนๆอยาก ไปลองชม มันจะมีหลายสีเลยสามารถเลือกดูได้เลยนะคะ ที่ช็อปเซ็นทรัลเวิลด์เนาะยังไงถ้าเพื่อนๆชอบรุ่นเดียวกับบีก็ไปติดตามไปซื้อกันได้เลยนะคะ โอเค เหมือนช่วงนี้เขาจะมีโปรโมชั่นด้วยนะคะเพื่อนๆลองไปดูกันได้เนาะ โอเค นี่เลยให้ดูอีกทีนึงน่ารักมากเลยอ่ะชอบ โอเค ก็วันนี้นะคะก็จบทริปไม่ใช่ทริปค่ะโทษทีก็จบการรีวิวกระเป๋าไว้เท่านี้เนาะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าบีจะพาไปอาจจะเป็นทริปเที่ยว หรือทริปรีวิวครีมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามได้นะคะยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะติดตามกันเยอะๆนะบีจะได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะ ยังไงฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย